ถ้าคุณยังฟังทุกอย่างที่ความคิดลบบอก คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเลย บางทีเราก็ไม่ได้เหนื่อยกับโลก เราแค่เหนื่อยกับสิ่งที่เราคิดกับตัวเองมากเกินไป มันไม่ใช่ความจริงหรอก แค่มันดังเฉยๆ แต่ถ้าคุณเริ่มสงสัยมันเมื่อไหร่ มันจะเงียบลงทันที วันนี้คุณไม่ต้องเก่งก็ได้ แค่หยุดตีตัวเองซ้ำด้วยคำพูดที่ใจร้ายจากความคิดในหัวก็พอแล้ว หรือแบบกระแทกใจหน่อยก็มี คุณไม่ได้พัง คุณแค่ถูกความคิดลบในหัว พูดซ้ำไปซ้ำมา จนคุณเชื่อมันเท่านั้นเอง ความคิดมันลบได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน เพราะคุณมีสิทธิ์เลือกความคิดที่จะอยู่ในหัวตัวเอง หนึ่ง หยุดให้ค่าความคิดลบในหัวตัวเองมากเกินไป เคยไหมที่เราตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว ไม่ใช่เพราะร่างกายหรอกนะ แต่เป็นเพราะเสียงในหัวที่มันไม่เคยหยุด เสียงที่มันบอกว่า ฉันยังไม่ดีพอ ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้วะ คนอื่นไปไกลแล้ว ฉันยังย่ำอยู่กับที่เลย แล้วเราก็เชื่อมัน ทั้งที่จริงๆ มันก็แค่เสียงในหัว ไม่ใช่ความจริงของชีวิตเรา ความคิดลบมันไม่ผิด แต่การให้ค่ากับมันมากไปต่างหากที่ทำร้ายเรา สมองคนเราถูกออกแบบให้มองหาปัญหา เพราะในสมัยก่อน สมองต้องคอยระวังสัตว์ร้าย ต้องเอาตัวรอด ต้องหาทางอยู่รอด แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้ว เราอยู่ในห้องนอน นั่งอยู่หน้าจอมือถือ แต่สมองเรายังวิ่งไปรอบๆ หาความแย่ หาความผิด ทั้งที่ความจริง ไม่มีเสือ ไม่มีงู ไม่มีอะไรจะฆ่าเราแล้ว มีแค่อย่างเดียวที่ทำร้ายเรา คือความคิดลบที่เราให้ค่ามันมากเกินไป ยิ่งโฟกัสสิ่งที่เกลียด เรายิ่งจมกับมัน สมองมนุษย์เป็นเหมือนเลนส์กล้อง คุณหมุนไปทางไหน คุณจะมองเห็นสิ่งนั้นชัดขึ้น ถ้าคุณเอาเลนส์ไปจ่อแต่สิ่งที่คุณเกลียดในตัวเอง คุณจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากมัน รอยแผลจากอดีต ความผิดพลาดที่คุณอยากลืม คำพูดแย่ๆจากใครบางคนเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว มันจะวนกลับมาอีก เหมือนเทปที่ถูกกด replay ไม่หยุด ทั้งที่คุณเองก็ไม่ได้อยากฟังมันซ้ำๆเลย แล้วเราจะทำยังไงกับความคิดลบดีล่ะ อย่าห้ามมัน แต่ก็อย่าเชื่อมัน ความคิดลบมันมาได้ มันเกิดได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือทำตามมัน เปลี่ยนจากอินเป็นสังเกต ลองเปลี่ยนวิธีพูดในใจ จากฉันมันแย่ เป็น ตอนนี้ฉันกำลังคิดว่าตัวเองแย่ แค่เติมคำว่ากำลังคิดว่า สมองเราจะรู้ทัน และรู้ว่าความคิดไม่ใช่ความจริง เลือกให้พลังกับสิ่งที่ใช่ แทนที่จะคิดว่าฉันไม่เก่งพอ ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรได้ดีบ้าง แม้มันจะเล็กนิดเดียวก็ตาม เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ความคิดลบก็เหมือนขี้ฝุ่นในห้อง ฝุ่นมันลอยเข้ามาเองแหละ เราห้ามไม่ได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะเอาหน้าไปซุกใส่มันทั้งวัน หรือลุกขึ้นมาปัดแล้วเดินต่อ การพยายามไม่คิดลบเลย เท่ากับความเครียด แต่การสังเกตว่ามันมาแล้วไม่ไปยืนกลางมัน เท่ากับความฉลาดทางใจ สรุปปิดท้าย part นี้แบบโอบกอดใจ บางวันคุณจะรู้สึกไม่เก่ง บางวันคุณจะคิดว่าตัวเองมันแย่สุดๆ แต่นั่นคือความคิดชั่วคราว ไม่ใช่ตัวคุณถาวร คุณยังมีคุณค่า แม้วันที่คุณรู้สึกไร้ค่า และขอให้เสียงนี้เตือนคุณไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่หัวคุณบอก แต่คุณเลือกได้ว่าจะฟังเสียงใจที่อ่อนโยนกว่าเสมอ สอง. หยุดแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป ลองนึกภาพตัวเองตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง ยังไม่ทันจะล้างหน้าแปรงฟันเลย ใจก็เริ่มวุ่นวายแล้ว วันนี้เราต้องทำให้เขาประทับใจไหม ถ้าเราปฏิเสธเขา เขาจะเสียใจหรือเปล่า ถ้าเราทำแบบนี้ เขาจะมองว่าเราเป็นคนยังไง และความเครียดมันก็เริ่มก่อตัวจากแค่ความคิดเล็กๆ จนกลายเป็นภาระที่มองไม่เห็นที่คุณแบกติดหลังไปทั้งวัน เราทุกคนล้วนเคยแคร์ใครบางคนมากเกินไป มันไม่ใช่เรื่องผิด มันคือธรรมชาติของคนที่มีหัวใจอ่อนโยน และนั่นคือข้อดีของคุณนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ความอ่อนโยนกลายเป็นกับดักทางใจ นั่นแหละคือจุดที่คุณเริ่มเจ็บ จุดเล็กๆ ที่เราไม่ทันสังเกต แต่มันสะสมความทุกข์ คุณกลัวพูดตรงๆ เพราะกลัวเขาจะไม่พอใจ คุณฝืนยิ้มทั้งที่ในใจไม่ไหวเลย คุณรับงานเกินตัวแค่เพราะไม่กล้าปฏิเสธ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยแต่ไม่กล้าถอย คุณอดทนกับคำพูดแย่ๆ เพราะไม่อยากให้ใครเสียหน้า คุณอาจจะบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเหอะ เราโอเคอยู่ แต่ลองสังเกตดีๆ ในขณะที่คุณพยายามรักษาทุกความรู้สึกของคนอื่น คุณอาจกำลังทำร้ายความรู้สึกของตัวเองแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ความจริงคือ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักจัดการอารมณ์ของทุกคน คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนพอใจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคำตอบของความคาดหวังคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อมีความสุขในแบบของคุณ และถ้าการแคร์คนอื่นจนเกินขอบเขต มันทำให้คุณไม่มีความสุขเลย งั้นมันควรจะหยุดตรงไหน ทำไมเราถึงแคร์คนอื่นมากเกินไป เพราะหลายคนโตมากับคำว่า อย่าเห็นแก่ตัวนะ คนดีต้องคิดถึงคนอื่นก่อน ถ้าเธอปฏิเสธเขาจะเสียใจนะ ช่วยได้ก็ช่วยสิ ทำไมใจร้ายจัง เราเลยเติบโตมาพร้อมความรู้สึกผิด เวลาที่เราเลือกตัวเอง เรากลัวจะดูเห็นแก่ตัว กลัวจะโดนเกลียด กลัวจะสูญเสีย แต่ความจริงคือ คุณสามารถรักตัวเองและแคร์คนอื่นไปพร้อมกันได้ มันไม่ได้ขัดกัน แต่คุณต้องเริ่มจากการฟังใจตัวเองให้เป็นก่อน การไม่แคร์คนอื่นไม่ได้แปลว่าใจร้าย แต่คือการเลือกดูแลหัวใจตัวเองก่อนที่จะล้มหมดแรง ถ้าคุณไม่หยุดเพื่อพักบ้าง วันหนึ่งคุณจะล้มทั้งที่ไม่มีใครเห็น และตอนนั้นจะไม่มีใครมาช่วยแบกภาระทางใจให้คุณเลย เพราะคุณไม่เคยบอกใครว่าคุณหนักแค่ไหน แล้วเราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดี หนึ่ง. ฝึกบอกตัวเองว่า ฉันมีสิทธิ์เลือก คุณไม่จำเป็นต้องตอบรับทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องโอเคกับทุกคำขอ คุณมีสิทธิ์จะบอกว่า วันนี้ฉันยังไม่ไหว ขอเวลาฉันคิดก่อน ขอโทษนะ ฉันช่วยตอนนี้ไม่ได้จริงๆ คำว่าไม่ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนแย่ แต่มันคือรั้วที่ปกป้องใจไม่ให้พัง สอง. ตั้งขอบเขต boundary ให้ตัวเองอย่างจริงจัง ถ้ามีคนชอบโทรมาระบายทุกคืน แต่คุณต้องตื่นเช้า คุณมีสิทธิ์บอกว่า ขอเป็นแค่วันศุกร์ได้ไหม ถ้ามีใครชวนไปงานที่คุณไม่อยากไปเลย คุณมีสิทธิ์บอกว่า เราอยากพักคืนนี้นะ ถ้ามีใครฝากงานมาให้คุณตลอด คุณมีสิทธิ์บอกว่า เราก็มี limit เหมือนกัน การตั้งขอบเขตไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์ แต่มันคือรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวแบบที่คุณไม่เจ็บ สาม. ถามใจตัวเองทุกครั้งที่ลังเล ก่อนจะตอบตกลง ลองถามตัวเองว่า เราทำเพราะอยากทำจริง ๆ หรือเราทำเพราะกลัวเขาจะไม่พอใจ ถ้าเราปฏิเสธ เขาจะหายไปจากชีวิตเราไหม ถ้าใช่ เขาควรอยู่ในชีวิตเราจริง ๆ หรือเปล่า บางคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อรักษาใจคนอื่น จนลืมว่าตัวเองก็มีหัวใจที่รอการรักษาเหมือนกัน คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกตัวเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะความสุขของคุณมันไม่ควรจะอยู่ในมือของใครคนอื่น สาม ปฏิเสธคำขอของคนอื่นบ้าง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด คุณกำลังใช้ชีวิตของคุณเอง หรือคุณกำลังใช้ชีวิตให้คนอื่นสบายใจ หลายคนมีเวลา มีแรง แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีชีวิตของตัวเองเลย ทั้งที่ตารางก็แน่น ทั้งที่เหนื่อยจนไม่อยากลุกจากเตียง แต่พอมีใครมาขออะไร คุณก็ยังตอบไปว่า ได้ค่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการให้ ทั้งที่ใจในตอนนั้นร้องลั่นเลยว่า เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วโว้ย คุณไม่ได้อ่อนแอหรอกนะ คุณแค่ใจดีจนเกินขอบเขต การช่วยคนอื่นเป็นเรื่องดี แต่การช่วยจนลืมดูแลตัวเอง นั่นแหละ คือภัยเงียบของคนใจดี ทำไมเราถึงไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวคนอื่นจะผิดหวัง เพราะกลัวจะถูกมองว่าใจร้าย เพราะไม่อยากให้ใครไม่ชอบเรา เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องช่วย ฟังดูเหมือนคุณเป็นฮีโร่ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าฮีโร่ที่ไม่เคยพัก ก็คือฮีโร่ที่หมดแรงจนไม่มีวันได้ช่วยใครอีกเลย ลองคิดแบบนี้ ถ้าใครมาขอให้คุณช่วย แต่คุณเหนื่อยมาก ไม่มีเวลา ไม่มีพลัง แต่คุณยังฝืนทำให้ นั่นไม่ใช่ความช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ใจ แต่มันคือการฝืนตัวเองจนหมดสภาพ แล้วรู้ไหมว่า ถ้าทำแบบนี้นานๆ คุณจะเริ่มรู้สึกแค้นในใจ ทั้งที่ตอนแรกคุณเต็มใจ นี่แหละคือความอันตรายของการฝืนช่วย สุดท้ายก็จะกลายเป็นความเหนื่อยที่ปะทุขึ้นมา เป็นระเบิดอารมณ์ กับคนที่คุณอยากช่วยตั้งแต่แรก การปฏิเสธไม่ใช่การใจร้าย การปฏิเสธเท่ากับการซื่อสัตย์กับพลังที่คุณมี ไม่ใช่ทุกคำขอ คุณต้องตอบตกลง ไม่ใช่ทุกเรื่อง คุณต้องเข้าไปแก้ไข บางทีการพูดว่า ขอโทษนะ เราทำไม่ได้ตอนนี้ มันอาจจะทำให้เขาผิดหวังแป๊บเดียว แต่เชื่อเถอะว่ามันจะปกป้องใจคุณไปอีกนาน คุณไม่ได้มีหน้าที่ต้องถูกชอบ แต่คุณมีหน้าที่ต้องอยู่รอดแบบไม่ล้ม จะมีคนที่ผิดหวังกับคุณเสมอ จะมีคนที่คาดหวังกับคุณเกินจริงเสมอ จะมีคนที่ชอบบอกว่า เธอน่าจะช่วยได้ดิ เธอเก่งนะ มันก็เรื่องแค่นี้เอง เราคิดว่าเธอไม่ปฏิเสธหรอก คำพูดพวกนี้คือแรงกดดันที่ห่อด้วยรอยยิ้ม คุณจะรับหรือไม่รับ นั่นคือสิทธิ์ของคุณ แล้วเราจะปฏิเสธอย่างไร โดยไม่รู้สึกผิด หนึ่ง ใช้คำพูดแบบเคารพทั้งสองฝ่าย แทนที่จะพูดว่า ไม่เอาอะไม่ว่างเลย ลองพูดว่า ขอบคุณที่ไว้ใจเรานะ แต่ช่วงนี้เรายังรับไม่ได้จริงๆ อยากช่วยนะ แต่เรากำลังจัดการเรื่องของตัวเองอยู่ ขอปฏิเสธก่อนนะ เพราะเรายังไม่ไหวเลยตอนนี้คำว่าไม่ ไม่ต้องแข็ง แต่ก็ไม่ต้องอ่อน ให้มันเป็นไม่ที่เคารพทั้งใจเขาและใจตัวเอง สอง อย่าขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ได้ผิด หลายคนพูดว่า ขอโทษนะที่เราไม่ได้ช่วย ขอโทษนะที่เราต้องปฏิเสธ ในความเป็นจริงแล้ว คุณไม่ได้ทำผิดอะไรเลย การที่คุณไม่สามารถช่วยทุกคนได้ มันคือธรรมดาของมนุษย์ ถ้าจะพูดให้พูดแบบนี้ เสียดายที่ช่วยไม่ได้ เข้าใจว่าอาจผิดหวัง แต่เราต้องดูแลตัวเองก่อนจริงๆ ฟังดูสุภาพและไม่สร้างความรู้สึกผิดเกินไป สี่ จงเชื่อว่าถ้าคนคนนั้นรักคุณจริง เขาจะเข้าใจขอบเขตของคุณ ใครที่ผิดหวังเพราะคุณไม่ช่วย แต่ยังรักคุณเข้าใจคุณ คือคนที่ควรเก็บไว้ในชีวิต แต่ถ้าใครงอแงหงุดหงิด เพราะคุณแค่ปฏิเสธคำขอเดียว แปลว่าเขาไม่ได้แคร์ใจคุณเลยตั้งแต่แรก เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คุณมีน้ำใจเหมือนขวดน้ำขวดหนึ่ง คุณแจกให้คนนู้นคนนี้วันละนิดวันละหน่อย จนวันหนึ่งขวดมันก็หมด ถ้าคุณไม่เติมน้ำให้ตัวเองก่อน คุณจะไม่มีวันเติมให้ใครได้อีก และที่แย่กว่านั้นคือ คุณอาจจะกลายเป็นขวดเปล่าที่ถูกคนอื่นเขวียงทิ้งไป แค่เพราะคุณไม่มีอะไรให้เขาอีกแล้ว การปฏิเสธคือการปกป้องพลังของตัวเอง ให้มีแรงใช้ในวันที่จำเป็นจริงๆ อย่าเสียสละตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่เคยรักษาคุณ คุณไม่ได้ใจร้ายหรอก คุณแค่เริ่มรู้วิธีรักตัวเอง ไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้คุณจะพูดว่า ไม่ ไม่ช่วย ไม่ไป ไม่รับ ไม่ทำ คุณไม่ได้เป็นคนแย่ คุณไม่ได้ใจดำ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัว คุณแค่รู้แล้วว่า ถ้าเราจะเป็นคนดี มันต้องเริ่มจากดีกับตัวเองก่อน เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่รับผิดชอบความสุขของคุณ ไม่ใช่คำขอของใครคนอื่น แต่คือหัวใจของคุณเอง สี่ ใช้คำพูดที่สื่อว่าเราเข้าใจเขา โดยไม่ฝืนใจตัวเอง จะดีแค่ไหน ถ้าเราปฏิเสธใครบางคนได้ โดยเขาไม่เสียใจ และเราก็ไม่รู้สึกผิด ข้อนี้คือศิลปะของการพูด ไม่ได้แค่เรื่องของคำ แต่มันคือความตั้งใจที่เราใส่ลงไปด้วย พูดให้ถูกมันก็เบาใจทั้งคู่ พูดผิดนิดเดียว เขาเจ็บเราก็รู้สึกผิดไปอีกหลายวัน หลายคนชอบใช้คำว่า ไม่เอาอะขี้เกียจ ไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆ อย่ามายุ่ง ไม่ไหวล่ะ เบื่อพวกนี้ชะมัด บางทีเราพูดแบบนี้เพราะเหนื่อยมาก แต่สิ่งที่เขาได้ยินคือเรารำคาญเขา สุดท้ายกลายเป็นเรื่องเข้าใจผิด จากคำพูดแค่ไม่กี่คำ เราพูดยังไงได้บ้าง ให้เขารับรู้ว่าเราเข้าใจ แต่ไม่พร้อมช่วยตอนนี้ ลองใช้คำพูดในแนวแบบนี้ดูนะ ฉันรวบรวมไว้ให้ เลือกใช้ตามสถานการณ์เลย กรณีที่เขาขอความช่วยเหลือ แต่คุณไม่ไหวจริงๆ เราเข้าใจเลยนะว่ามันน่าหนักใจมาก ถ้าเป็นเราก็คงเครียดเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแรงช่วยจริงๆ เราไม่อยากรับแล้วทำพลาด เพราะมันจะยิ่งแย่กับเธอไปอีก ขอบคุณที่ไว้ใจเราเลยนะ แต่ช่วงนี้เราเองก็เต็มมากๆแล้ว ถ้าเราฝืนช่วยตอนนี้ เรากลัวว่าเราจะล้าเกินไป เธอจะโกรธเราไหม ถ้าเราขอผ่านครั้งนี้ไปก่อน กรณีที่เขาชวนไปไหน แต่คุณไม่พร้อมไม่อยากไป ดีใจนะที่ชวนเราไป แปลว่าเธออยากมีเราอยู่ด้วย แต่ช่วงนี้เรารู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่เงียบๆคนเดียวสักพัก ไว้รอบหน้าเราขอไปด้วยนะ ขอบใจที่ไม่ลืมเรานะ แต่เราขอปฏิเสธก่อน เพราะตอนนี้เรายังจัดเวลาไม่ลงตัว ไว้เราจัดการตัวเองได้ จะรีบติดต่อไปเลย กรณีที่เขามีปัญหาแล้วอยากระบายปรึกษา แต่คุณยังไม่พร้อมฟัง เราเข้าใจนะว่าเธออยากระบาย ถ้าเราเป็นเธอก็คงอึดอัดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ใจเรากำลังเหนื่อยอยู่พอดีเลย กลัวว่าจะฟังได้ไม่ดีเท่าที่ควร ขอเราเติมพลังใจก่อน แล้วเราจะมานั่งฟังแบบเต็มที่เลยได้ไหม เราไม่อยากฟังแบบขอไปทีเลยนะ เธอสำคัญสำหรับเรา เราอยากรับฟังเธอจริงๆ แค่ขอเวลาอีกหน่อยให้เราพร้อมก่อน ทำไมคำพูดแบบนี้ถึง work เพราะมันมีสามอย่างซ่อนอยู่ในคำพูดเดียวกัน แสดงความเข้าใจไม่ได้เมินความรู้สึกของเขา บอกความจำเป็นของเรา ยืนยันว่าเราก็มีขอบเขตของตัวเอง ยังเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาใหม่ได้ เราไม่ได้ปิดประตูใส่หน้าเขา นี่คือสูตรที่ทำให้การปฏิเสธไม่กลายเป็นการตัดความสัมพันธ์ มองอีกมุมหนึ่ง การพูดแบบนี้ไม่ได้แค่ดีต่อเขา แต่มันคือการให้เกียรติหัวใจตัวเองด้วย คุณไม่จำเป็นต้องตอบว่า โอเค เดี๋ยวจัดการให้ ทั้งที่คุณอยากร้องไห้ คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟัง ทั้งที่ใจคุณเองก็ยังไม่หายเหนื่อย เพราะคนที่ควรเข้าใจคุณมากที่สุด คือคุณเองก่อนใคร ท่อนฮุก part สี่ ลองเลือกไว้พูดในใจ หรือจะพูดออกเสียงก็ได้เลย การเข้าใจคนอื่นไม่ได้แปลว่าต้องฝืนใจตัวเองไปด้วย พูดปฏิเสธด้วยความเข้าใจ เท่ากับรักษาได้ทั้งความสัมพันธ์ และความสบายใจ การพูดว่ายังไม่ไหวตอนนี้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดี แต่มันแปลว่า คุณเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วต่างหาก เราเข้าใจเขา แต่เราก็เข้าใจตัวเองด้วย และมันก็ไม่ผิดที่เราจะเลือกตัวเองในบางครั้ง ชีวิตเราไม่มีสคริปต์ ไม่ต้องเป็นพระเอกนางเอกที่ยอมทุกอย่าง เพื่อให้คนดูพอใจ ถ้าคุณเหนื่อยก็พัก ถ้าคุณยังไม่ไหวก็ปฏิเสธ คุณเข้าใจเขายอดเยี่ยมมากแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ลืมที่จะเข้าใจตัวเองด้วย นั่นแหละคือคุณกำลังโตขึ้นอย่างงดงาม
ห้า ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องแบกไว้คนเดียว เฮ้ย มานั่งคุยกันก่อนนะ ลองหลับตาแล้วถามใจตัวเองว่า ตอนนี้เรื่องไหนบ้างที่ทำให้เรารู้สึกหนักใจ เรื่องไหนที่เราเคยพยายามควบคุม แต่สุดท้ายกลับเจ็บปวดซ้ำๆ ชีวิตคนเรามันเหมือนกับเราถือเชือกเส้นหนึ่ง เราไม่อาจดึงให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะปล่อยเชือกเมื่อไหร่ ความจริงที่เจ็บ แต่มันปลดล็อกใจได้ บางเรื่องเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่ว่าพยายามมากแค่ไหน บางคนเราไม่สามารถทำให้เขารักหรือเข้าใจเราได้ บางครั้ง ความสำเร็จ ความสุข หรือความสงบใจ ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของเราอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเหตุและผลและจังหวะของชีวิตที่เราไม่มีสิทธิ์เลือก ลองคิดดูดีๆ คุณเคยทำเต็มที่แล้ว แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างที่หวัง คุณเคยให้ความรักและความหวังดีสุดหัวใจ แต่คนที่รักกลับไม่เห็นค่า คุณเคยพยายามควบคุมทุกอย่างรอบตัว แต่สุดท้ายก็เหนื่อยจนแทบพัง นี่แหละคือสัจธรรมที่เราทุกคนต้องเจอ การพยายามควบคุมทุกอย่างเป็นเหมือนกับการแบกเป้หนักๆ ที่เต็มไปด้วยของที่เราไม่จำเป็นต้องเอาไปทุกที่ เป้หนักก็ทำให้เราเดินช้า เดินลำบาก และบางทีก็ทำให้เราหกล้ม วิธีปล่อยวางแต่ยังไม่ปล่อยมือจากชีวิต หนึ่ง แยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมได้คือ ความคิดของเรา สิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือ ความคิดของคนอื่นและสถานการณ์ภายนอก เมื่อคุณรู้จักแยกแยะได้ คุณจะไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ สอง ยอมรับความจริง แม้จะเจ็บปวด ยอมรับว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราคิด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่จะหวังหรือพยายาม การยอมรับไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือการเปิดประตูให้ใจได้พัก ก่อนจะลุกขึ้นใหม่ สาม ปล่อยวางโดยไม่ทิ้งความหวัง ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเลิกสนใจ แต่คือการรักอย่างเข้าใจ
รู้ว่าเราไม่สามารถบังคับทุกอย่างได้ แต่เรายังสามารถเลือกวิธีรักได้ สี่ แบ่งภาระกับคนที่ไว้ใจได้ เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้แบกโลกทั้งใบคนเดียว ถ้าเหนื่อยก็ลองส่งต่อความหนักนี้ให้ใครสักคน จะเป็นเพื่อน ญาติ หรือคนที่พร้อมจะรับฟังเราอย่างจริงใจ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนเราเดินขึ้นเขา เราแบกเป้หนักมากเกินไปจนเดินไม่ไหว ถ้าเราไม่ลดน้ำหนักเป้ลง เราจะไม่มีแรงขึ้นถึงยอดเขา แต่ถ้าเราแบ่งของบางอย่างให้เพื่อนช่วยถือ หรือวางของบางอย่างไว้ข้างทางชั่วคราว เราก็จะมีแรงเดินต่อ บางครั้งการปล่อยวางไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่มันคือการเตรียมใจให้แข็งแรงพอจะสู้ใหม่ ชีวิตไม่ได้เรียกร้องให้เราแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่มันเรียกร้องให้เราเรียนรู้ที่จะเลือกอะไรที่ควรจะถือไว้ ชีวิตไม่ใช่การแบกภาระหนักหน่วงโดยไม่มีวันหยุด แต่คือการรู้จักพัก รู้จักปล่อย เพื่อให้เราได้กลับมายืนได้อย่างมั่นคง และเดินต่อไปบนเส้นทางของเราอย่างมีพลัง ฟังนะ เวลาที่โลกมันดูดพลังใจเราไปจนหมด แล้วเรารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะพัง อยากให้รู้ไว้ว่า ไม่มีใครจะดูแลใจเราได้ดีเท่าตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นใคร พ่อแม่ แฟน เพื่อน หรือแม้แต่โค้ชแรงบันดาลใจ ทุกคนมีบทบาทของเขา แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ต้องรับผิดชอบหัวใจเราคือเราเอง ทำไมต้องดูแลใจตัวเอง เพราะใจเราคือบ้านหลังแรกและหลังเดียวที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ถ้าเราไม่ดูแลบ้านหลังนี้ให้ดี ไม่ทำความสะอาด ไม่ซ่อมแซม มันก็จะพังลงไปง่ายๆ ดูแลใจมันไม่ได้แปลว่าต้องสวยงามตลอดเวลา บางวันใจเราอาจจะบาดเจ็บ อาจจะเปราะบาง อาจจะร้องไห้จนไม่มีน้ำตาเหลือ แต่การดูแลใจคือการยอมรับทุกความรู้สึกนั้น ไม่ปฏิเสธ ไม่ฝืน แต่ให้อภัยตัวเอง และค่อยๆฟื้นฟูใจทีละนิด ทีละน้อย ขอบคุณนะที่อยู่กับเราจนจบตอนนี้ เราเข้าใจดีว่าบางวันที่ชีวิตมันหนัก บางวันที่ใจมันเหนื่อยเกินไป จนแทบจะหยุดเดิน แต่เราก็อยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินทางนี้คนเดียวจริงๆ ยังมีเสียงที่พร้อมอยู่ข้างคุณ พร้อมเดินไปกับคุณ อย่าลืมนะ การดูแลใจตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ได้หมายความว่าเราจะอ่อนแอ แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้พัก ได้ฟื้นฟู และกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม ถ้าคุณรู้สึกท้อ แค่หยุดหายใจลึกๆ และจำไว้ว่าทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดิน มันมีความหมาย และมันคือความกล้าหาญของคุณ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เราจะเดินทางไปด้วยกันแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณที่เชื่อใจและเปิดใจให้เราพูดคุยกัน ดูแลตัวเองดีๆนะ